ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดู JUN และ SHINJI ที่ดีที่สุดกันครับ ซึ่ง map นี้ผมได้ลองเข้าไปเล่นพลังของแบ็คไปแล้ว ซึ่งเท่มากๆ แต่วันนี้จะมาลองเล่น JUN และ SHINJI ใน map นี้กันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับว่า JUN และ SHINJI ใน map นี้จะดีขนาดไหน วันนี้เราอยู่กับ map ที่ผมเพิ่งจะทำ Black ไปนะครับผมพลัง Black เพิ่งทำคลิปไปเลยนะครับนั่นคือ Fatal Combat นั่นเองนะครับ map นี้จะมีอีก สอง ตัวละครนั่นเองนะครับที่เราต้องน่าจะต้องซื้อ Early Access นะครับนั่นก็คือนี่เลย Wolf Fang Warrior หรือว่า JUN นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ SHINJI นั่นเองนะครับผมเออมี สอง ตัวละครนี้ใน Combat God นะครับที่เป็นอนิเมะเนี่ยคือสู้กันโคตรเทพโคตรมัน ผมดูไป สอง ตอนน่าจะมีแค่ สอง ตอนมั้งท่านผู้ชม คือแบบมันมากแบบมันมากๆนะครับจนต้องมีคนเอามาทำเป็นเอ่อใน map Battleground ใน Roblox กันเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูพลัง สอง พลังนี้กันดีกว่าครับ และผมคิดว่า JUN กับ SHINJI ใน map นี้น่าจะเป็นน่าจะเป็น JUN และ SHINJI ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาแล้วแหละครับผมอ่ะสองตัวละครนี้จะดีขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมมาเรามาเริ่มจาก JUN กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ JUN ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า Wolf Fang Warrior นะครับเป็น <laughs> คือเป็นตัวละครเท่อะมีดาบด้วยนะท่านผู้ชม มีดาบโคตรเท่อะเดี๋ยวมาดูกันว่า JUN ใน map นี้จะเป็นยังไงที่ผมเคยเล่นมาจะเป็น JUN ใน map Legend Battlegrounds ครับใน map นั้นก็ค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับแต่ใน map นี้ก็ต้องบอกว่าแตกต่างออกไปมากๆเลย skill แรกครับเอ้ยเดี๋ยวลองต่อยก่อนต่อยก็ปกตินะครับมีโอ้มีดาบเอาดาบมาจิ้มหนึ่งทีจนจนในแบบนี้ไม่มีดาบติดมาที่ก้นด้วยก็เท่อะ skill ที่หนึ่งครับมามันคือท่าอะไรท่าแยกเงาเหรอโอ้ท่าแยกเงาไปต่อยหนึ่งที ไม่มีอะไรเหรอเอ่อนอกจากแยกเงาครับอ๋อผมเห็นความแตกต่างอยู่เวลาเรากดแยกเงาหนึ่งทีเอ่อถ้า skill สอง สาม สี่จะเปลี่ยนไปนะครับตรงนี้อ่านี่ไงมันเปลี่ยนไปจริงด้วย โอเคแล้วถ้าเรากดอีกทีอุ้ยนี่ไงกดเท่อ่าสามารถ warp ตามเงาไปได้นั่นเองครับสมมุติว่าเรากดตามเงาไปนี่ <laughs> โคตรเท่อย่างกับมินาโตะนะครับมินาโตะตามมีดอันนี้เราตามเงานั่นเองโอเค นี่คือ skill ที่หนึ่งครับต่อไป skill ที่สองนะครับคืออะไรอุ้ย นี่ โคตรเท่ เอาดาบจิ้มได้นั่นเองโอ้ skill นี้ค่อนข้างเท่เลยเนี่ยเฮ้ยแบบนี้ก็ทำดีนะเนี่ยท่านผู้ชม โอเคต่อไป skill ที่สามครับมาอ๋อ skill ที่สามเป็นท่าเคาน์เตอร์อ่ะมาลองดูเอ่อ skill ที่สามนะครับเป็นท่าเคาน์เตอร์ไหนมาต่อยต่อยฉันมานี่เอาเฮ้ยมันโดนอย่างนี่ไงเราอืมโอ้ยโคตรเท่ เฮ้ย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 อะไรอ่ะอุ้ยโคตรเท่เลยโอ้เวลาไปไอ้นี่กับ bot มันมีไอ้นี่ด้วยเหรอคืออะไรวะ <laughs> อ๋อกดเข้าไปพุ่งเหรอหรือว่าอะไรเดี๋ยวผมลองอีกทีดิ เฮ้ยทำไมมันแบบมันมีแบบว่าโอ้โหสวนกันโคตรเท่เลยวะเมื่อกี้คืออะไรวะ คือกันนี่ไงโอ้นี่เหรอนี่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 เฮ้ยอย่างเท่โอ้มีการแบบพุ่งเข้าไปแล้วแบบจังหวะสวนกันพอดีนะครับนี่เป็นท่าจับพุ่งนั่นเองไอ้จับทุ่มจับทุ่มต่อไป skill ที่สี่ครับหมานี่เลยอุ้ยทำไมสไลด์หลังไอ้คืออะไรทำไมมันถอยหลังวะ นี่ไงถอยหลังแล้วอืมเอามันไม่โดน <laughs> มันมีต่อหรือเปล่าวะเนี่ยมันน่าจะมีต่อนะอันนี้อืมแต่มันไม่โดนน่ะเดี๋ยวลองใหม่ทีหนึ่งครับถ้า skill ที่สี่แบบนี้เหรออืมเอาอุ้ยคืออะไรวะมันใช้ยากจังวะ skill นี้ เออทำไมมันแบบนี่ไงอ๋อมันเอาให้โดนด้วยอืมอืมนี่นี่โอ้แยกเงาโคตรเท่ skill มันค่อนข้างใช้ยากนะเนี่ยผม เออมันต้องเล็งนิดนึงครับนี่มันต้องเล็งนิดนึงตอนที่แบบว่าจังหวะตัวมันกำลังลอยอ่ะ กำลังลอยแล้วเราค่อยเขาเรียกว่าเล็งตอนหลังนะครับ อืมโอเคเท่มากท่านี้อุ้ยมี skill C ด้วยเหรอ skill C คืออะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยนี่โอ้ โอ้ยเป็นท่าเหมือนในอนิเมะอะนี่มันหลบได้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 หมดเลย <laughs> บอทมันเก่งอย่างวะอ่ะจริงๆท่านี้เนี่ยมันน่าจะเวลาเราใช้กับเอ่อที่เป็นคนผู้เล่นจริงๆอะนะมันน่าจะมีให้กดอะไรครับถ้ากดไม่ทันก็น่าจะโดนนะครับแต่อันเนี้ยมันเป็นบอท ซึ่งน่าจะบังคับให้โดนหมดนะครับ ไอ้ให้ไอ้หลบหลบได้หมดต้องบอกว่าหลบได้หมดนะฮะนี่หลบหนึ่งหลบสองหลบสามแล้วหลบสี่ อ่าก็คือมันหลบได้หมดนั่นเองบอทแต่ว่าถ้าใช้กับคนน่าจะต้องกดอะไรสักอย่างมั้งนะครับถ้ากดไม่ทันก็น่าจะโดนเฉือนอ่ะมันยังมี skill อีกนะครับสำหรับ JUN เพียงแค่เรากดท่าที่หนึ่งอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกๆนี่เลยมันจะเพิ่ม skill ใหม่ขึ้นมาอีกสองท่าโคตรดีมี skill เยอะจริงๆอ่ะ skill ที่สองครับ skill ที่สองคือ skill ใหม่มันคือท่าอะไรโอ้เป็นท่าเตะเหรอนี่นี่นี่อุ้ยโคตรเท่ นี่ไง uppercut กามล้าวเลย <laughs> เฮ้ยท่านี้เท่แต่ว่าเวลาใช้ระยะใกล้ ทำไมมันเป็นท่าต่อยอย่างเดียววะ อ๋อมันมีสองท่าโอเคเข้าใจละ เป็นเอ่อสอง combo มั้งนะครับ ท่าที่หนึ่งเป็นต่อยท่าที่สองเป็นเตะนั่นเองนะครับโอเคเข้าใจละก็คือเราสามารถกดได้หนึ่งสองแบบนี้ อืมโคตรเท่ นี่ uppercut อืม โอ้รู้สึกว่าท่าที่สองมันจะใช้ combo กับท่าที่หนึ่งได้นะครับเออเมื่อกี้ผมเห็นนะเดี๋ยวขอลองอีกทีนึงนะ ถ้าสมมติว่าตัวมันลอยขึ้นน่าจะต้องกดท่าที่หนึ่งครับมันน่าจะมีอะไร นี่ไงอืมโอเค warp ตามขึ้นไปนะครับต่อไป skill ที่สามนะครับเป็นอีกหนึ่ง skill ใหม่นะครับผมเดี๋ยวลองดูอ๋อคืออะไร น่าจะให้ต่อยหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวลองดูครับมันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยอ๋อหายตัวอยู่หรือเปล่าหรือว่าอะไร <laughs> เดี๋ยวลองต่อยดูเฮ้ยนี่ไง กลายเป็นควัน คืออะไรวะคือต่อยแล้วมันเป็นแบบ ควันหายตัวมันก็คือไม่ไม่โดนโจมตีอะไรประมาณนี้ป่ะไม่รู้เหมือนกันครับท่าที่สี่ท่าที่สี่ เฮ้ย ต้องใช้โดนด้วยวะมันไม่โดน นี่โคตรเท่อุ้ย อย่างเท่ จับเหวี่ยงลงพื้น โคตรโคตรเท่เลยท่าเนี้ย นี่จับกระแทกพื้นแล้ว เขาเรียกว่าเข่าเข้าที่หน้าอ่ะเรามาดูท่า finish กันบ้างนะครับสำหรับท่า finish ท่าที่หนึ่งไม่ไม่น่ามีครับจะมีท่าที่สองเลยนะครับมาไม่เลยมีหรือเปล่าไม่รู้นะตรงนี้ อ่าท่าที่สองอันนี้ไม่มีครับต่อไปอ่าท่าที่สามโอ้ท่าที่สามเป็นท่าเคาน์เตอร์อีกแล้วท่าที่เคาน์เตอร์ไม่น่าจะมีเหมือนกันอ่าท่าที่สี่ท่าที่สี่เลยอืมแล้วนี่มีหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่น่าครับไม่รู้เหมือนกันไม่มีครับคือมันเหมือนมันมี finish ในตัวมันอยู่แล้วอะผมว่ามันก็เลยไม่น่ามีหรือเปล่าท่าสี่ก็ไม่น่ามีแล้วก็เอ้ยท่าสี่อะมันมันก็เป็นแบบว่าเนี่ยเป็นท่ามันของมันอยู่แล้วอะ ผมคิดว่าส่วนใหญ่จุนไม่น่าไม่ไม่มีท่า finish เลยนะครับอ่างั้นเรามาดูท่าไม้ตายของจุนกันเลยดีกว่า ของจุนในแบบนี้จะเป็นยังไงท่าไม้ตายอ้าวไม่มีเหรอรู้สึกว่าจะยังไม่มีท่าไม้ตายนะครับ <laughs> เออว่ะยังไม่มีเขาน่าจะยังทำไม่เสร็จอันนี้พอเวลากดไปท่าหายหมดเลยนะครับเหลือแค่ท่าสี่เท่านั้น โอเคแสดงว่ายังไม่มีท่าไม้ตายนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะไปที่เอ่ออีกตัวละครหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือชินจินั่นเองนะและนี่ก็คือชินจินั่นเอง <laughs> เป็นตัวละครที่มันมีตาเหมือนกันแหละนะครับแต่ว่าคนละสีอันนี้จะออกสีเหลืองๆส้มๆหน่อยนะครับสีเหลืองสีเหลืองซึ่งชินจิเนี่ยจะมีวิชาแบบความเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมต่อสู้ด้วยความเร็วอะไรประมาณนี้นะครับค่อนข้างที่จะเท่เลยนะผมชอบชินจิมากกว่าจุนอีกนะถึงจุนมันจะแบบว่าดูเก่งกว่าก็เถอะนะครับแต่ว่าชินจิแม่งเท่จริงๆพวกท่าต่างๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าชินจิจะเป็นยังไงนะครับผมยังไม่มีท่าไม้ตายเหมือนกันนะตรงนี้ชินจิอ่าท่าที่หนึ่งครับคืออะไรอืมบู๊ความเร็วโคตรเท่ นี่อืมวิ่งมาด้วยความเร็วแล้วใช้ combo ต่อได้เลยครับ นี่อืมแล้ววิ่งเข้าไปอย่างนี้ได้เลยแต่มันไม่โดนว่ะขออีกทีขออีกทีเฮ้ยยก นี่อืมพุ่งต่อได้เปล่าอืมก็ได้อยู่ โอเคเฮ้ยโคตรเท่ท่าที่หนึ่งก็เท่แล้ว อย่างเท่เร็วจนหายตัวแล้วก็โผล่มาอีกทีครับต่อไปท่าที่สองครับ Lightning Four อุ้ยอย่างเท่ อืมอุ้ยใช้ combo โคตรเท่เลยว่ะ เนี่ยชินจิแม่งเท่สุดแล้วผมชอบชินจิจัดเอ่อท่าที่สามครับกดค้างนี่ด้วย เอ่อถ้าไม่กดค้างอันนี้คือไม่กดค้างนะครับ นี่อืมโอ้อย่างเท่ โคตรเท่เลยแล้วถ้ากดค้างอ่ะ นี่ไงเยอะโคตรเท่โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อย่างเท่โอ้เวลากดค้างมันแบบว่า เร็วความเร็ว นี่โคตรเท่เลยว่ะเฮ้ยผมขอดูอีกที เท่มากต้องเอาให้โดนด้วยนะถ้าไม่โดนก็คือ <laughs> ไม่ติดท่านะครับเยอะนี่ นี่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  ต่อยกระโหลกแตก มันจะเท่ไปไหนเท่มากเท่มากครับอ่ะท่าที่สี่ท่าที่สี่ไม่รู้คืออะไร อืมนี่คืออะไรอ่ะสายฟ้าเฉยเหรอ เป็นเออสายฟ้าช็อตลงมาเฉยๆเหรอน่าจะใช่ โอเคแต่ผมรู้สึกว่ามันจะมีทำให้ศัตรูรอบข้าง slow ได้ด้วยป่ะไม่แน่ใจว่าท่านี้มัน slow ไปอ๋อนี่ไง จริงด้วยครับทำให้ศัตรูรอบข้างที่อยู่ข้างๆเหมือนติด slow นะครับ อะไรประมาณนั้นคือต่อยๆอยู่มันก็เหมือนหยุดไปเห็นไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูเอ้ยเดี๋ยวก่อน มันยังไม่ต่อยเดี๋ยวรอจังหวะเอ่อบอทต่อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ท่าสี่ให้ดู อ่าเนี่ยเห็นไหมมันหยุด มันหยุดไปเลยมันก็เหมือนแบบว่าชินจิเนี่ยมันเร็วจนคนอื่นดูช้าไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับมาลองดูท่า finish นะครับทั้งสี่ท่ามีท่า finish หรือเปล่านะครับแต่ที่รู้คือไม่มีท่าไม้ตายแน่นอนอยู่แล้วตรงนี้ ไม่เลย ไม่มี finish นะครับท่าที่หนึ่งเอออยากให้มี finish นะเนี่ยเอ่อท่าที่สองครับใช้ใกล้ๆได้ใช่ไหมไม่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  ไม่มี finish อีกแล้วและท่าที่สามก็ไม่น่ามีเพราะท่าที่สามมันมันมีของมันอยู่แล้วอะ เนี่ย โอ้แต่ท่านี้แม่งเท่จริงว่ะ ท่าแม่งโคตรเท่ อ่าก็ไม่มี finish เหมือนกันครับส่วนท่าที่สี่ผมก็คิดว่าไม่น่าจะมี finish เหมือนกัน โอเคน่าจะมีเท่านี้ อืมหมดแล้วนะครับไม่มีแล้วอ่ะและนี่ก็คือชินจินั่นเองครับอุ้ยแต่เท่นะผมโคตรชอบเลยตัวละครชินจิตัวนี้ที่สู้กับจุนถึงจุนจะเก่งกว่าก็ตามอ่ะเป็นไงท่านผู้ชมนะครับสองตัวละครนี้ผมว่าน่าจะเป็นสองตัวละครที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับจุนแล้วก็ชินจิผมเคยเห็นแบบอื่นอยู่นะแต่ว่ายังไม่ดีเท่านี้นะอันนี้คือดีมากเท่มากแต่ถ้าเล่นต้องซื้อ Early Access นะครับเพราะว่าอันนี้ยังเป็นทดลองอยู่ท่าไม้ตายก็ยังไม่มีนะครับต้องรอต่อไปถ้ามีท่าไม้ตายเดี๋ยวเรากลับมากันอีกทีในแบบนี้นะครับยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม